ผมเคยมีชีวิตที่ติดลบมาก่อน ทางครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวที่ชาวนา แค่โอกาสที่ผมจะได้เรียนนี่ก็แสนจะยากลำบาก ทุกโรงเรียนเขาปฏิเสธผมหมด เขาบอกว่าผมว่าเรียนร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เป็นภาระให้กับโรงเรียนผม บางโรงเรียนก็บอกว่าโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนของเด็กปกติ ไม่ใช่โรงเรียนของคนพิการ ผมพิสูจน์ให้เขาเห็นมาตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นเด็กๆ ตอนที่ผมยังเดินไม่ได้ กลิ้งไป และแม้แต่ถัดไปเนี่ย แสดงให้เขาดูว่าผมสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างที่ เขาคิดไม่ถึง ผมก็พิสูจน์ให้คนเหล่านั้นเห็นว่าผมสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เมื่อผม ได้รับโอกาสและเรียนต่อจนจบปริญญาตรี ผมก็ได้โอกาสจากพี่ๆหลายคนที่เขามอบโอกาส แล้วไว้วางใจผมว่าผมทำได้ ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเต็มกำลังและเต็มความสามารถที่เขามอบโอกาสให้มา ผมเป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจ มอบกำลังใจกับทุกคนที่กำลังหมดกำลังใจ ผมว่าถ้าทุกคนได้โอกาส ทุกชีวิตก็ไปต่อได้นะ ก็รอยยิ้มที่เขาได้หรือรางวัลที่เขาได้มานี่คือความสำเร็จ ผมเคยได้ตรงนั้นมาแล้ว ผมก็จะมอบโอกาสตรงนี้ให้คนเหล่านั้นเช่นเดียวกัน ก็คือผมจะเปิดบ้านศิลปะ เอกชัย วรรณแก้ว เพื่อ ให้น้องที่เขาชอบศิลปะ ไม่มีพื้นที่อยากเรียน แต่ไม่มีตังค์ไม่มีครูสอน ได้มาเรียนกับผม ได้มีพื้นที่ที่แสดงศิลปะ ได้มี ความคิด นอกกรอบ ได้มีอาชีพ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักยิ่งขึ้นครับ
ได้ความรู้หลายอย่างเลย เกี่ยวกับการวาดภาพ การลงสี
มีความสุข แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่เราทำแล้วก็มีสมาธิ
คือเรามีอะไรมากกว่าเขาเยอะแยะเลยอะค่ะ แต่ว่า มันเป็นที่ตัวเราเองอะที่ไม่ยอมค้นคว้าไม่ยอมที่จะหาโอกาส ไม่ยอมที่จะพยายาม จากที่แบบฟังประสบการณ์จากพี่เอกนะคะ เรารู้สึกว่าความสำเร็จอะมันอยู่ที่เนี่ย แล้วความพยายามคุณอะอยู่ที่ไหน
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่เอกชัยที่นำความสุขเล็กๆ ที่มาเติมเต็มให้กับเด็กๆ คนที่ด้อยโอกาสนะครับ ผมอยากให้เขาได้รู้ว่าการนำศิลปะทำให้เด็กได้มีสมาธิทำใจเย็นมากขึ้นลดความรุนแรง พฤติกรรมมากขึ้นตรงนี้ครับ
ครับผมเอกชัย วรรณแก้วนะครับก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับที่ พอมีกำลังไม่ว่าจะเป็นทรัพย์หรือจะเป็นกำลังใจหรือจะเป็นการแชร์ต่างๆก็ช่วยกันคนละไม้คนละนิดคนละหน่อยนะครับเพื่อโครงการบ้านศิลปะของเอกชัยเปิดโอกาสให้เขานะครับเหมือนพี่เปิดโอกาสให้กับผม ผมก็อยากให้พี่เปิดโอกาสให้น้องๆเหล่านี้เช่นเดียวกัน แล้วก็เราก็มาร่วมมือช่วยเหลือน้องๆด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ